สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับสนามประลองผู้กล้านะครับในระดับฮีโร่นะ ซึ่งที่เราจะใช้ในวันนี้คือเป็นไก่นะครับเพื่อหาตัวจริงของเราก็คือใช้ skill ของ โจมตีอะไรนี่แหละไอไรเฟิลอะไรสักอย่างนะเนี่ยไรเฟิลอัตโนมัติเนี่ย ก็คือมันจะโจมตีรอบๆตัวเรามันจะเป็นการหา ตัวของไอตัวจริงเราง่ายขึ้นนะ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็เดินจนสุด map มันก็จะบอก stamina ว่าตัวจริงเรามี stamina เท่าไหร่อันนั้นก็ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีไก่ อันนี้ก็เห็นไหมว่าไก่มันจะกัดไอพื้นที่รอบๆ ก็คือจะเป็นตัว ไหนล่ะ ตัวกลางของผมนะที่เป็นนะ อันนี้ผมก็ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเราอยู่ซ้ายเราก็สามารถเล่นได้นะ อยู่ซ้ายอยู่ขวาก็ให้ยิงวัดระยะขึ้นไปว่าเอ้ยยิงประมาณนี้น้ำหนักเท่านี้ มันจะไปตกข้างบนอะไรพวกเนี้ย ผมก็ลองลองผิดๆถูกๆดูนะฮะ อันนี้ก็บินติด <laughs> ก็ เล่นไปเรื่อยฮะ แต่จะเป็นมุมนี้จริงๆนะ ถ้าเกิดเราอยู่ตรงกลางเนี่ย มุมมันจะเป็นอยู่ที่ 75 น้ำหนัก 50 นะครับ มันจะลอยขึ้นไปตรงทางขวาพอดีนะครับ โอเค อันนี้เราก็ลองบินขึ้นไปเรื่อยนะฮะ อันนี้ก็น้ำหนัก 50 โอเค มุม 75 น้ำหนัก 50 นะฮะ จากนั้นเราก็บินขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะโอ้ยตก <laughs> ก็บินใหม่เอ้ย ชีวิต มุมบินเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ลมยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ ถ้าลมไม่ค่อยเปลี่ยนก็ 75 น้ำหนัก 50 ได้นะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดบินตรงนี้ยากก็บินไปเกาะไอ้กิ่งขวามือสุดก็ได้นะ แล้วค่อยบินขึ้นข้างบน อันนี้ก็ให้วัดระยะนะฮะ ว่ามันประมาณไหน อันนี้ก็ไม่ถึงใช่ไหม ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นมุม 65 นะฮะ หรือ 69นี่แหละ มุม 65 ก็ได้นะฮะ มันจะตกที่อันนี้พอดี แค่ไปถึงไอ้กิ่งไม้ข้างบนก็ผ่านแล้วนะสำหรับด่านหนึ่งก็เป็นด่านที่ค่อนข้างง่ายนะครับ มันจะมีกิจกรรมหนีหมอกด้วยนะของวัน วันอะไรวันพุธนะฮะ มันเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับไอ้ด่านที่หนึ่งนี่แหละ คล้ายๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด่านที่2นะครับสำหรับด่านที่ 2 ของระดับฮีโร่นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องเอามาคือแช่ฮิวแล้วก็โล่นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงผมไม่ได้ fix ว่าเป็นตัวอะไรนะ แค่เอาฮิวแช่แล้วก็โล่มาก็พอนะครับ ไอแช่เนี่ยใน turn ที่1นะครับให้เรากดแช่นะครับ แล้วก็เดินไปซ้ายมือสุดนะครับ มันจะทำการ ยังไงมันจะได้โดน damage แค่อาวุธแค่ชิ้นเดียวนะ มันจะได้ไม่อยู่ตรงกลางระหว่างอาวุธชิ้นอื่นนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการเล่นนะครับ โอเค อันนี้ผมก็กดโล่นะครับ แล้วก็เดินมาซ้ายมือสุด แล้วก็กดยิงกระจายนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครยิงกระจายแล้ว มันกดโล่ไม่ได้ก็แนะนำให้กดโล่ก่อนนะครับค่อยกดยิงธรรมดานะครับ มันจะมี turn ให้ heal ก็คือ turn นี้ฮะ เนี่ย turn นี้ก็คือสามารถ heal ได้นะ แต่ปรากฏว่าเลือดผมเต็มผมก็เลยกดข้ามปกตินะครับ มันมี turn ที่หยุดให้เราพักหายใจ heal อยู่ พอบอสเลือกอาวุธออกมาเราก็กดแช่แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆเลย จากนั้นถ้าเกิดใครมีโล่แล้วก็สามารถ ยิงกระจายแล้วก็กดโล่ได้เนี่ยก็ให้ยิงได้เลยนะฮะ มันก็จะแตกอยู่นะ โอเค อันนี้ถ้าเกิดใคร stamina ไม่ถึงก็กดโล่แล้วก็กดบวก2แล้วก็50ก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มี turn ให้ heal โอเค นี่ก็แช่จะใช้ทั้งหมด3ครั้งนะครับ เนี่ยก็จะถึง turn ที่14แล้ว ก็จะหมดพอดีนะครับ turn นี้ก็แค่ตีธรรมดาปกติไปนะครับ อันนี้ก็ใช้การขุดทำไมก็ไม่รู้ อันนี้โล่หมดนะครับ พอโล่หมดแล้วเนี่ย damage มันจะเข้าเรานะ ผมก็เลยไม่กดเปอร์เซ็นต์เข้าไปด้วยนะ มันจะได้ไม่ทำให้เลือดเราลดเยอะนะ อันนี้ก็ heal เนี่ย turn heal นะฮะ ก็มีเรื่อยๆนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับด่าน1ด่าน2ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับด่าน3ด่าน4เดี๋ยวผมตัดคลิปลงต่อกันเลยนะ ก็สำหรับขอบคุณที่รับชมมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย